อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้อัดทีเดียวหลายคลิปเลยนะคะ ก็คือวันนี้จะมา รีวิวด้วยในส่วนของเซ็ตเครื่องสำอาง ของ pimmara นะคะ ก็คือว่าของแบรนด์ pimmara นะคะ วันก่อนมีน้อง น้องยะนะคะ เป็นตัวแทนของสาขาจังหวัดยะลาเขาส่งมาให้พี่ซ่าลองใช้นะคะ เดี๋ยว เอ่อ อ่า นี่นะได้เห็นกันชัดๆนะคะ ก็คือ แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึง อ่านะคะ อาจจะเห็น ชัดหน่อยนะ ก็มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็สบู่อีกเป็นแปดชิ้นนะคะ ก็คือ มีทั้งเอกสารอะไรต่างๆ ครบเลยนะคะ น้องก็ส่งส่งมาให้แบบว่าเออเยอะเลยไอทางอย.อย.อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่พี่ซักก็เอ่อติดตามมาอยู่อยู่เหมือนกันนะคะ ว่าเออพอเป็นแบรนด์ของ muslim เราก็ใช้โดยที่ว่า เราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องว่าจะเออฮาลาลหรือไม่ฮาลาลอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ฮาลาลอยู่แล้วเป็นของ muslim นะคะ มีอย.มีอะไรต่างๆเรียบร้อยพี่ซักลองใช้มาได้เป็นเดือนแล้วล่ะค่ะ ก็คือจนหมด หมดแล้วจริงๆ อันนี้เห็นไหมว่าไม่มีแล้วก็คือใช้จริงๆนะคะ ทุกตัวเลยใช้หมดจริงๆ นี่เป็นอายครีมเป็นเซรั่มต่างๆนานากลางวันกลางคืนนะคะบำรุงทองคำอะไรเยอะแยะแล้วก็มีสบู่ด้วยแต่ว่าอยู่ในห้องน้ำนะคะเป็นสบู่ก้อนสีชมพู ก็คือว่าเนี่ย แบรนด์ของพิมพ์น้อง pimmara นะคะเขาก็เป็นเป็นผู้จัดตั้งบริษัทครีมนี้ขึ้นมาแล้วก็มีหลายสาขามากนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นแบรนด์ที่โด่งดังคน muslim ก็ใช้เยอะนะคะ แล้วก็พี่ชายเองก็เป็นคนหนึ่งที่ก็ก็แอบสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็พอดีเลยมีน้องเขาก็ส่งมาให้ใช้ก็เลยเออลองใช้ดูนะคะ ก็รู้สึกดีค่ะ ก็ชอบนะคะ ก็เออเป็นแบรนด์คือรู้สึกได้เลยว่า เออเป็นเครื่องสำอางที่ปลอดภัย ไม่มีในส่วนของปรอทหรือสารอันตรายต่างๆนะคะ เพราะว่าใช้แล้วมันค่อยๆดีขึ้นจริงๆ มันไม่ได้แบบว่าใช้แล้วก็ดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ อันนั้นน่ากลัวนะ ถ้าแบบใช้แป๊บนึงแล้วก็ขาวเลยอะไรเงี้ยอย่างนั้นน่ากลัวหน่อยนึง ค่ะ ก็มีก็มีหลายตัวส่วนสรรพคุณต่างๆของเขาก็มีเยอะนะคะ อันนี้ถ้าใครสมมติว่า เอ่อสนใจลอง อยากจะทดสอบอะไรไงก็ติดต่อไปที่ที่น้องยะเขาได้หรือว่าที่ตัวแทนเอ่อที่เกี่ยวกับ pimmara เอ่อแบรนด์ของ pimmara เขาก็มีเยอะนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นของน้องยะก็ใครก็ไปสั่งซื้อได้ที่น้องเขาก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ซาค่อยส่งค่อยค่อยก๊อปลิงก์ของน้องยะให้นะคะ คนที่เขาเป็นตัวแทนขายของ pimmara นะคะ ก็คือสาขายะลาอยู่ที่ตัวเมืองยะลานะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม เก้า แปด สาม ศูนย์ แปด แปด สาม เก้า แปด ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า นะคะ อยู่ที่ตลาดเมืองใหม่ยะลาตึกสีส้มๆนะคะ เอ่อก็ขอบคุณน้องยะนะคะที่ส่งเครื่องสำอางดีๆมาให้พี่ซ่าใช้แล้วก็ ใช้ดีจริงๆก็เลยมาบอกต่อนะคะก็เอ่อ ยังไงใครที่กำลังตัดสินใจอยู่พี่ซ่าก็ บอกได้ว่าโอเคแบรนด์นี้โอเคใช้แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าน่าจะพังหรืออะไรเงี้ยก็คือคือสำหรับตัวพี่ซ่าเป็นคนที่หน้าแพ้ง่ายมากใช้แล้วก็หน้าก็ไม่ได้พังอะไรนะคะก็ โอเคเป็นแบรนด์หนึ่งที่อยู่ในหัวใจเหมือนกันนะคะ จากที่เมื่อก่อนเคยมาเอ่อเคยมาบอกในในส่วนของแบรนด์ เครื่องสำอาง ยี่ห้อหนึ่งอะที่ดังๆแล้วก็ทีนี้ตอนนี้มีปัญหาอยู่พี่ทักก็เลยเลิกหยุดใช้เลิกใช้แล้วพอดีน้องเขาก็ส่งอันนี้มาให้ ก็ใช้ดูก็โอเคค่ะใช้เนี่ยหมดหมดแล้วจริงๆ <laughs> ก็คือใช้จริงอะไรจริงเพราะว่าถ้าสมมุติใช้แล้วไม่ดีจริงพี่ทักจะบอกกับ แบรนด์ต่างๆที่ส่งมาของมาให้ใช้ว่าถ้าใช้แล้วไม่ดีเราจะไม่ขอไม่ขอรีวิวให้นะแต่ถ้าใช้แล้วดีจริงก็จะมารีวิวให้นะคะแต่ว่าส่วน หลักสำคัญว่าตัวไหนใช้ยังไงอะไรเงี้ยอันนี้ ถ้าใครสนใจไปถามแม่ค้าเลยดีกว่าเนาะเพราะว่า เพราะว่าเขาจะตอบคำถามตรงนี้ดีกว่าพี่ซ่าพี่ซ่ามายืนยันว่าพี่ซ่าใช้จริงแล้วก็ใช้ดีใช้ดีจริงของแบรนด์นี้นะคะแล้วก็ เป็นแบรนด์ muslim ของเราด้วยแล้วก็เออไม่เรื่องฮาลาลเรื่องอะไรเงี้ยเราก็ ใช้แล้วก็ถามนะละหมาดอะไรก็คือได้ก็คือว่าเราก็หมดห่วงเรื่องนั้นนะคะโอเควันนี้มายืนยันแล้วนะคะก็ขอบคุณน้องยะที่ส่งมาให้นะคะใครสนใจติดต่อน้องยะไปได้นะคะในแบรนด์ของ pimmara สาขา ตัวแทนขายสาขายะลานะคะชื่อน้องยะนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆมาอัปเดตกันใหม่นะคะ ไปก่อนนะคะเดี๋ยวรีบไปดูวอลเลย์บอลก่อน ไปนะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ